ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้พี่NamDaengด้วยนะครับ กดปุ่มสีแดงๆจิ้มเข้าไปเลย แล้วก็กดกระดิ่งพี่ stream ไม่พลาด stream พี่นะครับ เวลาแจกของเองจะได้มาทันเดอร์ ไปดูคลิปกัน ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม Roblox พี่NamDaengขอแนะนำร้านชานมหวานเย็นเย็นเย็นมีทั้งบริการกด game pass map อื่นๆ อีกมากมาย เช่น bloxfruit Fighter Warrior และอื่นๆอีกมากมาย และยังรับเติม Robux ไอ ดี pass แท้ ราคาโคตรประหยัดก็ก่อนเติมทำเมลแดงก่อนนะครับ เพื่อความรวดเร็วของท่านนั่นเอง ก็ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับ ไปจัดกันเลย Let's go โอเคครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับช่อง NamDaeng นะครับแล้วก็กราบสวัสดีชาว rov Free Fire Roblox ทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาทำคลิป Free Fire แล้วนะครับ เพราะ R พี่ทำคลิปนั้นแบบเห็นกระแส R อยากให้พี่เล่น Free Fire ทำคลิป Free Fire อีกนะครับผมโอ้โห เป็นอะไรที่แบบดีใจมากนะครับผมเป็นอะไรที่ดีใจมากๆเลยอ่ะแบบน้องๆหนูๆแบบกดไลค์เยอะมากนะครับผมร้อยห้าสิบกว่าเลยนะทุกคนขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมขอบคุณกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะทำอ่าทำคลิป จะพยายามที่หนึ่งให้ได้นะครับผมคลิปนี้จะพยายามที่หนึ่งให้ได้นะครับนะทุกคนก็ก่อนจะรับชมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมใครยังไม่กดติดตามกดให้ด้วยนะ ทุกคนจะได้ก็จะได้ถึง หมื่น ติดตามสักทีนะครับผมเป็นอะไรที่พี่รอคอยมากอยากอาถึงหมื่น sub สักทีนะครับผมไปไปดูกันเลยดีกว่าทุกคน ตอนนี้ก็อยู่เมืองอาเกาะสวรรค์นะทุกคน เพราะพี่เลือกเกาะสวรรค์นะเป็นแบบที่พี่ชอบมากเลยนะเอาจริงๆเลยเกาะสวรรค์นะเหมือนแบบแบบมันมันใกล้ดีอะทุกคน แล้วพี่ก็จะลงข้างข้างๆหอนาฬิกานะ ไม่ได้เล่นนานนะทุกคนก็ ขอโทษด้วยนะครับพี่ยิงไม่คมนะครับ พี่กำลังอ่าฝึกยิงลากหัวอยู่นะ <laughs> อ่าที่พี่เห็นนะครับ ตอนนี้มีเหมือนแบบมีหนึ่งคนนะ ฝั่งหน้าแล้วก็หลังอีกหนึ่งคนนะครับผมประมาณนี้นะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บปืนก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันแน่ข้างหลังอ่ะเดี๋ยวรอเลย <laughs> เก็บปืนแป๊บนึง <laughs> โอ้โห พีพีเก้าศูนย์อ๋อ ไปไปหามันเลยดีกว่าทุกคนพี่แบบเน้นบวกอยู่แล้วไง ดูก่อนเดี๋ยวมันดักเปล่า พี่ก็กลัวอยู่นะ พี่ขอแอบหลังต้นไม้ก่อนแป๊บนึง ดูเชิงแป๊บโอ้ย เสียวอยู่ทุกคนเสียวอยู่นะเนี่ย เอาจริงเลยปะ น่ากลัวอยู่นะเว้ย เราไปเป็นฝ่ายบุกอะทุกคนเข้าใจปะ เฮ้ยเหมือนมีใครชักปืนปะ อ๋อ กลัวว่ะน่ากลัวจริง โคตรตื่นเต้นนะเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากนะพี่ไม่ค่อยได้เล่นนานอะมันตื่นเต้นจริงๆนะครับ เสียงเท้า พี่เหมือนได้ยินเสียงเท้าอ่ะ เจอเลยเจอไปเลยขออนุญาตเก็บเสียงไปนึง ลูด โอ้โหเป็นไงล่ะลูดระยะใกล้ๆนี่ถ้าใครดักน่าจะได้เปรียบนะ เดี๋ยวไปอ่าโรงงานต่อนะทุกคนเดี๋ยวพี่ฟาร์มอันนี้นิดนึงเผื่อมันฟาร์มไม่หมดนะครับเดี๋ยวไปโรงงานต่อดีกว่านะ พี่ว่าโรงงานยังไงก็มีเว้ยเอาจริงปะเพราะมันเป็นแบบแหล่งใหญ่เนาะเอาจริงปะโรงงานมันต้องมีอยู่แล้วครับ พยายามกระโดดเด้งๆก่อนแล้วกัน
หายตัว
โอ้โหเฮ้ยเห็นเห็นเห็นพี่เห็นปะพี่เห็นปะพี่เห็นปะ พี่เห็นปะ พี่ว่ามันน่าจะมาเก็บอ่าเห็นปะมันเป็นซองซองกระสุนอะข้างหน้าพี่น่าพี่ว่าน่าจะมานะ พี่เล่นแร่เหลี่ยมกับมันพี่เล่นแง่กับมันนะครับผมมันไม่ออกมาจริงๆหรอวะมันไปโรงงานหรือเปล่าวะเป็นอู่เหรอ เฮ้ย แตกสิครับโดนหัวไปนิดนึงอะเม็ดนึงอะ เดี๋ยวนี้พี่ลากแล้วนะฝึกลากเห็นคอมเมนต์บอกว่าพี่ครับเดี๋ยวนี้มันลุกนั่งไม่ได้แล้ว <laughs> พี่ก็เลยแบบอ่าลองลากลองลากยิงบ้างนะครับผมแต่ไม่ค่อยคมเท่าไหร่หรอกเพิ่งฝึกวันแรกนะทุกคน <laughs> ก็ลองใช้เลยแล้วกันนะ โอ้มันฟาร์มอีเหมือนกันนะเห็นปะเหตุผลที่เราไม่อยากฟาร์มนะเพราะอย่างนี้แหละ ฟาร์มไปก็ไม่ได้ยิงพามพาม เรามุ่งหน้าไปต่อดีกว่านะครับเพื่อไปหาคนดีกว่า แถวนี้ไม่ค่อยมีคนเยอะเท่าไหร่นะเพราะน่าจะอ่ามันน่าจะฆ่ากันหมดแล้วแหละไม่เคยแบบไม่เคยที่หนึ่งอ่ะแต่ตอนนี้พี่เอาที่หนึ่งให้ได้ครับเข้าใจปะความรู้สึกอยากอยากที่หนึ่งอ่ะครับอยากเป็นโนหนึ่งบ้างอ่ะอัพเลยแล้วกันนะ น่ากลัวอยู่เนี่ยมันทำไมมันไม่อัพวะแต่บ้านมันไม่ค่อยแบบแต่บ้านเหมือนฟาร์มไปแล้วนะ บ้านพี่มองไปตรงกระจกอ่ะไอ้บ้านหลังแรกอ่ะเหมือนฟาร์มไปแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอเดินไปเรื่อยๆกันนะ เดินไปเรื่อยๆเอ้ยมีเหมือนเหมือนมีคนเรียกเหมือนมีคนเรียกกล่องสมบัติทุกคนพี่เห็นกล่องสมบัติเอายังไงดีอะ มันเรียกหลอกหรือเปล่าวะพี่ก็กลัวนะเว้ยแบบมันแอบอะเข้าใจปะ เอาไม่มีใครเลยนี่หว่าแต่มันแต่น้องๆก็ระวังดีๆนะครับผมเผื่อมันดักนะแต่ตอนนี้อ่าพี่ไม่โดนมันดักนะทุกคนแต่พี่ว่าถ้าถ้าเป็นคนอื่นอ่ะมันน่าจะดักแหละหรือเอ้ยมันมีลูกหลอกด้วยอีกอีกลูกหนึ่งทุกคนแต่เหมือนแบบมันอยู่ข้างล่างว่ะแต่พี่ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ว่ะทุกคน พี่ไม่ค่อยกล้าว่ะนี่คือกล่องอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมันมันมันแอบมันแอบนี้หรือเปล่าพี่ไม่ที่พี่ไม่ยอมเก็บคือพี่กลัวนะเว้ยเอาจริงเลยปะกลัวแบบถ้าพี่อยู่เฉยใช่ไหมมันเล็งหัวไปเองไอ้ช็อตตายอดเล่นนะครับผมเกิดใหม่เอาง่ายๆเฮ้ยแต่พี่ไม่กล้าลงไปนะวะเดี๋ยวพี่ขอดูวิวข้างบนแป๊บนึงนะกลัวครับกลัวเรื่องเรื่องกลัวเออกลัว กลัวกลัว พี่ว่าพี่จะขึ้นพีคดีกว่าทุกคนมันอยู่ที่สูงดีอะจังหวะเนี้ยเผื่อแบบเหมือนแบบมีใครเดินมาพี่ยิงหัวเป้ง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 อะ เวอร์เกินเฮ้ยแต่ตรงนี้น่ากลัวจริงนะแบบทางขึ้นนะแม่งเล็งหัวพี่อะ เอ็กช็อตเลยอะ เอ็กช็อตอดเล่นเกิดใหม่แบบเนี้ย <laughs> แบบเอ้ยไก่มาหาที่เลยอะแบบเนี้ยขอดูแป๊บนึงนะทุกคนขออนุญาตเดินแบบนึง เดินซ้ายเดินขวานะผมพยายามไม่อยู่นิ่งนะ มันมีคนยืน airdrop วะได้กลิ่น airdrop วะ ได้กลิ่น airdrop เฉยอะ เหมือนได้กลิ่นวะ เอ้ยเจอคนเจอคนเอ้ยถ้าเรายิงมันจะ เหมือนเหมือนมันจะรู้ตำแหน่งเรานะ ว่าแล้วยังไงใช่ด้วย ถ้าพี่ยิงอะ พี่พยายามไม่ยิงนะกันเดี๋ยวมันรู้ตำแหน่งนะครับไอตัวบนอะไอตัวบนอะเดี๋ยวมันจะรู้ตำแหน่งเรานะพี่เลยไม่ยิงนะครับทุกคนพี่กลัวปะหลังก็ปีกลัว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 ชิบเป่งเลยตอนเนี้ยไปเลย มุ่งหน้าดีกว่าทุกคน อ้าวมันยิงไปแล้วนะทุกคนมันยิงไปแล้วเดี๋ยวมันต้องมาเก็บของนะครับเออจังหวะนี้เสร็จเราแน่จังหวะเนี้ย บอกให้จังหวะเนี้ยเสร็จเราแน่โดนตุ๋ยอะชอบตุ๋ยอยู่แล้ว ตุ๋ยเลยเด้งหัวนี่ไงอ้าวโดนลัด พี่ได้ใครไม่รู้ว่ะขอโทษนะกันนะทุกคนกระสุนไม่มีตาขอโทษด้วยนะกัน พี่ว่าวิ่งเข้าบ้านดีกว่าว่ะทุกคนแอบในบ้านดีกว่านะจังหวะเนี้ยเผื่อแบบวงบีบใช่ไหมมันเอ้ยเอ้ยมันยิงพี่ เฮ้ยไม่ใช่ดีกว่ามันยิงคนอื่นตกใจหมดแหมเราล้อมันก่อนอ่ะมันอยู่ขอบวงหนึ่งหนึ่งคนนะหนึ่งคนนะขอบวงนะครับประมาณนี้นะพี่สังเกตว่ามีกี่ตัวใช่ไหม พี่ต้องดูสังเกตให้หมดขึ้นชั้นสองไปดูกันนะตอนนี้มีลูกซองนะถ้าสมมติถ้ามันมาชาร์จแล้วก็สลับเป็นลูกซองได้นะทุกคนตอนนี้พี่ถือ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เฮ้ยบนเขาบนเขาสวย นี่ไงมันรู้จุดแล้วทุกคนชิบหายแล้วตอนนี้คือพี่คิดหนักแล้ว ตอนนี้พี่อยู่วงตีนแล้วตอนนี้วงวงตีนเอาง่ายๆตอนนี้ ไอ้เสียงรถมา พี่กลัวนะเว้ยเอาจริงป่ะแบบมันมันเล็งมันเล็งเราอะเข้าใจป่ะความรู้สึกเล็งเราอะน่ากลัวจริงครับ เราต้องใจนิ่งอะทุกคน เอ้ยเซ็งว่ะมีตัวไหนเข้ามาเอ้ยหลังต้นไม้ทุกคน เอ้ยเฉยวืดมีเขินนะวะ ลูกที่สองไปดิ มาดิสามลูกแล้ว โอเคเหลือลูกสุดท้ายป่ะทุกคน ลูกสุดท้ายพี่ขอยิงมั่วแล้วกันนะ เดี๋ยวจะยิงมั่วแล้วไปเก็บปืนมันดีกว่ามั้งตอนเนี้ยคือเอายังไงดีวะ กลัวอยู่นั่นน่ะเอายิงปะเดี๋ยวขอยิงข้างบนเลยแล้วกันเผื่อโดนนะทุกคน โอ้ให้มันตื่นเต้นไงแบบเหมือนเราบุกแล้วอะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บปืนก่อนนะรูดปืนมันแป๊บหนึ่งนะครับเผื่อมันมีแบบปืนชาร์จนะครับผม โอ้โหแม็กอีกเอ้ยแม็กชอบชอบชอบแม็ก เอ้าชิบหายปืนพกก็ไม่มี อุ้ยอุ้ยโดนยิงโดนยิงทุกคนขอตั้งไอวอลไปนึงโอ้โหแม่งยิงพี่ได้ไงวะ โหโหไอวอลเต็มเลยอ่ะชอบมาก ตอนนี้ไอวอลเต็มมากครับผมเกมกระเป๋าเลยอ่ะตอนนี้คือแบบ เหลือสามคนสุดท้ายแล้วครับผมตัวบนอ่ะรู้แล้วครับว่ามีหนึ่งคนนะแต่อีกตัวหนึ่งอ่ะไม่รู้อยู่ไหนนะเดี๋ยวรอให้มันยิงก่อนนะครับผม เดี๋ยวพี่ว่าพี่จะโยกไปฝั่งนู้นดีกว่าโยกไปไออาบ้านล้างอ่ะเออบ้านล้างอ่ะ เดี๋ยวว่าจะโยกไปบ้านล้างก่อนนะ บังไว้ก่อนนะทุกคนไม่รู้ว่ากำแพงบังบังได้หรือเปล่านะกำแพงเนี่ยเออกำแพงเนี่ย ขอทิ้งปืนไปนึง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า แบบเน่าไปแล้วอ่ะเฮ้ยมันมีปืนลูกซองอยู่บนบ้านชั้นสองนี่ว่าเดี๋ยวพี่ไปเอาปืนลูกซองก่อนดีกว่าทุกคนพี่จำได้ตอนเริ่มเกมมันเนาะ เอ้ยไม่ใช่เริ่มเกมตอนอยู่ที่เราแอบอ่ะมันมีลูกซองอยู่พี่ขอเก็บก่อนแล้วกัน ยามจำเป็นลูกซองก็ใช้ได้ ดีนะถ้ามีปืนชาร์จนะทุกคน หลังเกมมันต้องปืนชาร์จอยู่แล้วเนาะวงมันบีบเนาะเข้าใจปะมี ice wall แล้วไง นี่ไงเปิดจุดหนึ่งทีแล้วกันนะทุกคน อีกตัวหนึ่งไม่รู้มันอยู่ไหนนะ พี่ก็พยายามหาอยู่นั่นไง โอเคครับ มันอยู่บนสองตัวเราก็ดันไปดิครับ รออะไรครับ จังหวะนี้เอาแล้วไงครับศึกตัดสินแล้วต้องได้ที่หนึ่งหรือเปล่าไม่รู้นะพี่ พี่พยายามที่หนึ่งอยู่นะครับ ทุกคน พยายามอยู่อ่ะ ขอกำลังใจด้วยนะทุกคน ขอกำลังใจหน่อยนะ ฝากกดไลค์กันเยอะๆนะครับผมว้าวไป มาดิ มาดิ โดนหัวหนึ่งทีอ่ะ โอ้โห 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 โอ้โหแม็กพี่ก็หมดนะเว้ย ใจเย็น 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 แม็กพี่ก็จะหมดเหมือนกันนะ ขอสมาธิไปหนึ่งนะทุกคน เอ้ย นี่ไง นี่ไง ชนะเฉยวะทุกคน ชนะเฉยเลย ว้าวชนะว่ะ โอเคครับผมก็ที่หนึ่งแล้วนะครับทุกคนก็คลิปต่อไปก็อยากให้ทำอะไรก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับ น้องๆทุกคนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ see you ครับผม
Together, but there's someone that pretend just break me down forever. นึกถึงเธอเมื่อตอนตื่นนอนในเช้าเวลาเก้านาฬิกาก็คิดถึงทุกที When I shine like every day for my heart and I wanna play them with you, oh baby. แต่เรื่องเธอทั้งคืน Make me wanna try to get up ตอนตื่นแค่ไม่อยากให้เธอต้องกลายเป็นคนอื่นได้แค่ได้ get high แล้วนั่งลงเลือกคืน If you get you off my life, sweetheart, do you know?